หนุ่มบางกะดีครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เดือนเป็นเดือนครับเดือนกว่าๆเลยครับ
คือ ซ้อมอยู่ที่
อยู่สประสบโชคครับ
อยู่ที
บุรีรัมย์
่ ก็อยู่ที่เดิมที่บ้านแถวนู้นเลยเนาะ
ใช่ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
มีพวกเพื่อนๆตัวใหญ่ๆครับ
ครับพวกในค่ายที่ช่วยกัน ตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับไปเรื่อยๆครับ
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอกับดาบดำ
ใช่ครับ
เคยต่อยกันไหม
ยังไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ดูครับดูเขา
เขามวยสไตล์
ก็ต้นๆเพลงครับ
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอดาบดำ
ใช่ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้องไปเรื่อยๆครับ
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราก่อนแต่แก้ไขอาวุธก็ไม่ดีเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ใช่ครับ ต่อยไว้ลุมเอ่อราชดำเนินครับ
รอบหนึ่งวันนั้นต่อยกับ
กับจอร์ดครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
เสมอ
เสมอกับช็อตมาเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่
ใช่ ประมาณร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบห้า
ครับ
แล้วเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ก็สอบมาก็พอดีพอดีครับ
มาพอดีมาสบาย
ลดนิดหน่อยครับ
อ๋อมาลดนิดหน่อยประมาณเท่าไหร่ท่านลด
ก็
ที่มองไป
ครึ่งปอนด์ได้ครับ
ก็คือมาวิ่งอะนะยืดเส้นยืดสายตอนเช้า
ครับใช่ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
มาเต็มร้อยแน่นอนครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ใช่
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายนะ
ใช่
ชูเดี่ยวนะไม่ชูคู่
<laughs>
อ่าคุมมากี่กิโลไฟนี้
สองสามโลครับ
ต่อยมวยไทยของเราหลักร้อย
หลักร้อยครับ
หลักร้อยแล้วคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ช่วยเชียร์เสริมมิลิกด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะวันนี้คู่ที่สามช่องเจ็ดสีอ่ะขอโชคดีขอบคุณครับไปคู่มาค่อยว่ากัน
เป็นบรรยากาศนะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับวันนี้ผมมวยหูเมธานะครับหลังจากภาคฟุตบอลเสร็จนะครับก็เดินทางอาบน้ำแต่งตัวที่บ้านนะครับกลับไปบ้านนะครับอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็เดินทางมา ช่องเจ็ดสีนะ ก็เป็นบรรยากาศนะครับภายในเวทีมวยนะครับช่องเจ็ดสีนะครับวันนี้นะ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้านะครับพฤษภาคมนะครับ อาทิตย์หน้าก็เดือนใหม่ละอาทิตย์หน้าก็เดือนใหม่แล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายนะอาทิตย์นี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายครับ ในด้านของข้อมูลนะครับท่านสมาชิกนะมวยกดเลทนะเมื่อวานเนี่ยโอ้โหช่องสามนะครับ สี่ตัวนะครับ เมื่อวานนี้ช่องสามนะครับสี่ตัวเลยนะเมื่อวานนะครับช่องสามเนี่ย ชนะรวดสี่ศูนย์เลยชนะรวดสี่ศูนย์เลยช่องสามชนะรวดสี่ศูนย์นะครับ ชนะรวดสี่ศูนย์เลยเมื่อวานช่องสามเดี๋ยววันนี้ช่องเจ็ดนะครับก่อนเก้าโมงเช้ามีมวยกดเลทให้ท่านสมาชิกสองตัวนะ ก่อนเก้าโมงเช้ามีมวยกดเลทให้ท่านสมาชิกสองตัวนะครับกดเลทจิ้มเลทนะครับในกลุ่ม กีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับกดเลทจิ้มเลทในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับ ส่วนในด้านของลายเสียงมวยก็ฟังได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับรวมถึงข้อมูลมวยน่าเล่นข้อมูลมวยน่าลองและข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับส่วนในด้านของข้อมูลสำคัญข้อมูลมวยกดเลท เดี๋ยวผมจะส่งให้ท่านสมาชิกนะครับรายปีนะครับ สองหมื่น บาทนะครับและรายเดือน สองพัน บาทนะ สมาชิกมวยหูนะครับรายปี สองหมื่น บาทและรายเดือน สองพัน บาทนะครับ
โอ้วันนี้เลยตอนนี้มันมันใกล้เคียงแล้ว